สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ วิธีแก้กรรมหนี้สินล้นพ้นตัวของคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และความลับจากสวรรค์ คนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คนเรานั้นต่างมีวิบากกรรมที่ทำและติดตัวกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ส่งผลให้ชาติภพนี้ต้องมาประสบพบเจอกับปัญหามากมาย และที่เห็นจะเป็นปัญหาหนักสุดสำหรับหลายๆคน ก็คงจะเป็นเรื่องหนี้สินเงินทองไม่พอใช้ มีวิธีแก้กรรมมาให้ทุกท่านได้ลองนำไปปฏิบัติค่ะ จะต้องทำอย่างไรกันบ้าง สำหรับผู้ที่การเงินย่ำแย่เหลือเกิน ให้ท่านทำบุญโดยการระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้เป็นสินในอดีตชาติ ให้หลุดพ้นไป เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ก็ให้แลกเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท แล้วมานั่งมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ที่มีพระประธาน ให้ขอบารมีพระแล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกงและยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบสัมมาอาชีพ อาชีพอะไรก็ให้เราว่าไปค่ะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ให้เราเอ่ยชื่อพระประธานค่ะ ขอให้ให้เราเอ่ยชื่อหลวงพ่อในวัดค่ะ และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญนั้นหรือว่าปัจจัยนั้นใส่ในตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญจะเป็นสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการอื่นๆที่สามารถแก้กรรมหนี้สินได้ ขอแนะนำคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือควรทำอย่างยิ่งค่ะ หนึ่ง ให้ใส่ข้าวสารในบาตรพระ เลือกข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่ให้เต็ม โดยใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่ในบาตรพระ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาพระเปิดฝาบาตรมาข้าวสารอาจจะหกได้ และจะทำให้เก็บลำบากค่ะ อานิสงส์ที่จะได้รับนั้น จะทำให้กินไม่หมดไม่อดอยากในเรื่องการทำมาหากินอีกเลย เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตในทุกๆวัน ข้าวสารในบาตรจะใช้หนี้กรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนาขึ้นมาเป็นล้านล้านเม็ดต่อข้าวสารหนึ่งเม็ดจึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินจะคล่องตัวไวขึ้นค่ะ สอง หากท่านไหนที่รู้สึกว่าการเงินนั้นไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะค่ะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสารหนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวกอีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ถวายเป็นสังฆทานวัดไหนก็ได้ค่ะ และต้องกล่าวคำถวายด้วย โดยให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวารของสังฆทานไป เช่น หากน้ำหนักตัวเรา สี่สิบห้า กิโลกรัม ก็ถวายไป สี่สิบหก กิโลกรัมค่ะ หากทำทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายใน สาม เดือน ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระพุทธศาสนา เนื้อนาบุญน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตพระพุทธศาสนาจึงจะแก้กรรมได้ดีกว่าค่ะ จากนั้นก็ให้ตั้งใจกรวดน้ำ ว่าหากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งหมดนี้ เราขอชดใช้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่านด้วยเถิด ท่านผู้ฟังคะ เคยสงสัยหรือไม่ ทำไมบางคนจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ราบรื่นไม่มีอุปสรรค คล้ายๆกับว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยสนับสนุน หรือเป็นเรื่องบังเอิญแบบที่หาคำตอบไม่ได้ค่ะ บางครั้งทำเท่ากัน แต่บางคนอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่า สองเท่า หรือที่เรียกกันว่าเฮงกว่าปังกว่า และในลำดับต่อไปจะขอเล่าถึงลายมือบุคคลที่มีโชคดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายกว่าคนอื่น หรือประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆค่ะ หนึ่ง ลายมือคนที่มีสัมผัสที่หก มีกากบาทเกิดขึ้นระหว่างเส้นหัวใจกับเส้นสมองค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วเครื่องหมายกากบาทหรือที่เรียกว่ากากบาทในทางวิชาหัตถศาสตร์ เป็นเครื่องหมายที่ไม่ดีค่ะ เมื่อเกิดอยู่บนเนินไหนของฝ่ามือ มักจะเป็นเครื่องหมายที่ให้โทษ ยกเว้นตรงกลางฝ่ามือหรือระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจ หมอดูบางท่านเรียกว่าเส้นลายมือการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หมายเลขสองถึงสองและหมายเลขสี่ถึงสี่ มีเส้นสั้นๆตัดกันเป็นรูปกากบาทระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจ มักจะเกิดในลายมือของคนที่ใจบุญหรือชอบทำบุญ ทายได้ว่าเจ้าของลายมือบุคคลใดที่มีเส้นกากบาทลักษณะแบบนี้ มักจะมีสัมผัสที่หก แคล้วคลาดจากอันตราย มีลางสังหรณ์แม่น ก่อนเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิต มักจะมีอะไรมาเตือนก่อน อย่างเช่น ฝันก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นก่อนเพื่อให้รู้ตัวค่ะ ตัวอย่างที่สอง ลายมือคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือมีวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คอยปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ หมายเลขหกถึงหก มีเส้นที่เกิดขึ้นขนานกับเส้นชีวิต หรือหมอดูบางท่านเรียกว่าเส้นคุ้มครองเส้นชีวิต บุคคลใดหรือเจ้าของลายมือท่านใด มีลักษณะเส้นแบบนี้เกิดขึ้น ทายได้ว่า บุคคลท่านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือบางตำรากล่าวว่า มีวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คอยคุ้มครองค่ะ ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่นัก ในบางมืออาจจะเป็นเส้นสั้นๆ หรืออาจจะยาวตลอดแนว จนถึงปลายเส้นชีวิตเลยก็มีค่ะ หากท่านไหนมี แต่หากเป็นเส้นสั้นๆ ก็ควรหาเวลาเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วบ้าง ถ้าหากว่าเรามีเส้นลายมือที่กล่าวมาในลักษณะแบบนี้ ที่เราได้ยกตัวอย่างไปในสองอย่างแรกนั้น แปลว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ส่วนจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับการดูเส้นอื่นๆประกอบด้วย ความหมายมักจะออกมาในทางที่ดี เหมือนได้เพิ่มเป็นสองเท่าค่ะ สาม ลายมือคนที่โชคดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ หมายเลขห้า มีรูปกากบาทเกิดขึ้นระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจ มีลางสังหรณ์แม่น มีสัมผัสที่หก ตัดสินใจไม่ค่อยผิดพลาด หมายเลขหกขีดหก มีเส้นคุ้มครองเส้นชีวิต ทำอะไรมักจะราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเท่าไหร่นัก หมายเลขแปดถึงแปด มีเส้นปกครองที่เกิดจากเส้นชีวิต เป็นคนมีความสามารถด้วยตัวเอง หรือสำเร็จการศึกษาที่สังคมให้การยอมรับ หมายเลขเก้าขีดเก้า มีเส้นอาทิตย์ที่สวย เส้นไม่ขาดหรือเสียหาย ทำอะไรมักมีชื่อเสียงขึ้นมา เป็นที่รู้จักในวงสังคมค่ะ หากท่านใดมีครบทั้งหมดที่กล่าวมา ทั้งกากบาทลึกลับ เส้นคุ้มครองชีวิต เส้นอิทธิพลที่เกิดจากเส้นชีวิต และเส้นอาทิตย์ที่หมายถึงความสำเร็จในด้านชื่อเสียง ทายได้ว่าไม่ว่าเจ้าของลายมือจะทำอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่น หรือมากกว่าคนอื่นๆ เพราะเป็นคนที่มีทั้งความโชคดี และมีทั้งความสามารถของตัวเอง เหมือนกับคำพูดที่ว่า เมื่อโชคหมดก็ต้องใช้ความสามารถค่ะ ความลับสวรรค์ คนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ข้อหนึ่ง เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตนเอง หากอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีค่ะ สอง เป็นคนระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึก จึงต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระ บางคนทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ บางคนไปเป็นหมอ รวมถึงหมอดู และเป็นคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์แม่น สาม มีองค์ทรงเจ้า บางคนที่เชื่อเรื่องคนมีองค์หรือคนทรงเจ้าอยู่ในตัวเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จะตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักแคล้วคลาดตลอด ไม่มีศัตรู เพราะศัตรูจะแพ้ภัย หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตร เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง สี่ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของความรัก และสำหรับบางคนที่อ่อนไหวในเรื่องของความรักมากๆ ก็จะรำคาญหรือระแวงเรื่องของความรักได้ง่าย จึงทำให้ในหลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แต่ว่าก็ไม่ทุกคนเสมอไปค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ